สวัสดีครับวันนี้เรามาเยี่ยม ลุงอุ่นนะครับ
สวนลุง
ทำเยอะ กว่าเขาที่สุดเยอะจริงมีขายตลอด ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวาครับ เนาะใช่ไหม
จ้าจ้าจ้าแล้วจะมีถั่วลิสงด้วย
นั่นแหละเนี่ย มีถั่ว
มีแตงไทย
สิ้นสุดเดือนเมษา
มีข้าวโพดแต่แต่
นี่เห็นไหม
เออแ
สิ้
ถั่ว
ต่วันนี้มีข้าวโพดแล้วกำลังต้ม
นสุดเดือนเมษา
แกจะ
กำลังต้มใส่ถุง
แกจะปลูกผสมผสานเลยนะครับแตงโมก็รวมอยู่กับ
อันนี้ถั่วแล้ว
ถั่ว
ถั่วเลยนะเนี่ย
นี่นี่นี่ถั่วลิสง
ถั่ว
นี่เนี่ยอันนี้แตงโมนะครับฝั่งนี้แตงโมนะนี่อุลุงอุ่นครับ
ฝั่งนี้ก็
มาไปพันแตงโมกับ
แตงโมก็มีหลายพันเนาะ
อ่ะใครพอเนอะเราจะไปใส่ถุงใส่ถุงข้าวโพดก่อนเนอะ
สามสายพันธุ์ สามสายพันธุ์
ครับครับ มีมีถั่วด้วย
ให้ดีเสร็จ
จ้าจ้ามาเลย
เราเนี่ย เออ
มาข้างบ้าน
สมประสาน
เออนี่นี่ตรงข้างหลังเนี่ยตรงข้างบ้านข้างบ้านหอพักน่ะ
ตรงหอพักยาน่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงไปที่ครับผม
ลุงอุ่นก็ปลูกถั่วเนาะ
นี่ชุดสุดท้าย
อันนี้ชุดสุดท้ายแล้วบ่
ชุดที่สาม
ชุดที่สามแล้วนะครับ
เป็นเกียบแดง
อันนี้ มีกระเจี๊ยบด้วย
เป็นเกียบแดง
กระเจี๊ยบมีกระเจี๊ยบแล้วก็นู่น แตงโม
บนสง
แตงโมถั่วลิสงอ่าถั่วลิสง
เก็บเก็บแตงโมหมด เก็บแตงโมหมดถอนถั่ว
ได้ถั่วพอดี
ถอนถั่วเสร็จ เก็บกระเจี๊ยบแดง
อ๋อใส่กระเจี๊ยบแดง
สามสายพันธุ์ นี่ชุดสุดท้ายอ่ะแตงโม
ไม่ต้องปลูกด้วยกัน ถ่ายรูปด้วย
อ่ะถ่ายรูปด้วยนะ นี่ นี่ทางนี้ก็จะเป็นแตงโมครับ
ครับ
แล้วก็ถั่ว อยู่ติดเมืองครับอยู่ติดเมืองครับใครที่อยากได้ก็ตรงมาบ้านสุขสนาม อยู่ติดติดกับโรงสีนะบอกว่าโรงสี ทางไปบิ๊กซีนะ ปลอดสารเคมีเนาะน้องอุ่นเนาะ ปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ ถั่วกำลังเริ่มแล้วครับถั่วถั่วนี่ถั่วทางนี้ก็เยอะครับ ไอ้ไม่ใช่ถั่วดิข้าวโพดครับ สูบน้ำเข้ามาเลยนะ
ข้าวโพดพันธุ์ซุปเปอร์บิ๊ก
ซุปเปอร์บิ๊กครับนี่ข้าวโพด
พัดข้าวโพดหวานพันธุ์ซุปเปอร์บิ๊ก
สำ
กำลังเริ่มแก่
เริ่มแก่นี่เริ่มแก่แล้ว
ซุปเปอร์บิ๊กเก็บได้แล้ว
เก็บ
แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ร้อยนะ
ยังไม่ร้อยจะเก็บ
นี่ถั่ว ไม่ใช่ข้าวโพดเลยนะ ข้าวโพด
ข้าวโพดพันธุ์ซุปเปอร์บิ๊กโพดหวาน
เอา รู้ลุงวุ้นเอาน้ำจากไหน
อันนี้อันนี้
น้ำสะจนแห้ง
น้ำสายใหญ่สายใหญ่นะ
สะจนแห้ง
ปั๊มน้ำสะ
ความน้ำสาย
นี่ชุดแรกชุดแรก
นี่ชุดแรกครับ
อันอันนี้ที่ต้ม
อ่านี่เก็บไปแล้ว
ที่ที่กำลังต้มใช่ไหม
อันนี้ชุดแรก อ่า เอาลูกลูน มาถ่ายรูปหน่อย โอเคครับ นี่อันนี้รอบแรกอันนี้รอบสองครับนี่รอบสอง กำลังจะเริ่ม ออกดอก
เราตามทางนู้นตามรถสี่มีสี่ชุด
สวยนะดูอ่ะ
น่ามาดูรถ
นู่นรอบนี่นี่เป็นรอบๆนะครับ
ชุดหนึ่งชุดสอง
ชุดอันนี้ชุด ชุดหนึ่งแล้วก็ชุดสองเมื่อสักครู่อันนี้ชุดสามนี่ชุดสาม ลุงใช้พันธุ์อะไร
อันนี้พัน
พันธุ์ซื้อซื้อซื้อจากตลาดบอกหรือเป็นไงครับ
เยอะ เยอะบอกพัน เขาชื่อพัน
มันชื่อ
วีดสวัย สวัยวีดวีดวีดไว้
สวีทไวใช่ไหมนี่สิ
วีดไว้แต่ลายอ่ะนี่ วีดไว้แต่ลาย
กระป๋องประมาณกี่ร้อยครับลุงอุ่น
กิโลเก้าร้อย
กิโลเก้าร้อยนะครับกิโลเก้าร้อยนะครับ
คืออะไรไม่ได้เสียอะไรหรอก
กิโลได้แต่แปดพันเม็ดหนึ่ง
อ๋อกิโลกิโลหนึ่งแปดพันเม็ดเนาะ
ให้แปดแปดพันเม็ด
ครับครับ
นี่ตัวเดียวกัน
นี่อันนี้นี่รุ่นรุ่นสาม
สาม
แล้วก็ อันนี้รุ่นสี่เนาะ รุ่นที่สี่ครับ
อันนู้นไปดูด้วย
อันนู้นก็ใช่อ่ะลุงอุ่น
เยอะแยะเลยนู่น
อันนู้นอะไร
โอ้สารพัดโรค
โอ้สารพัด โอ้เนาะ
ไปได้หมด
อ่ะไปไปครับนี่ใหญ่มากเลยนะไม่ใช่ว่าน้อยนะท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะ อยู่ติดเมืองเลยนะครับ อยู่ตำบลนอกเมืองหมู่สิบแปดติดติดกับบิ๊กซี ลุงแกลุงลุงแกทำทั้งวันเนาะ
เออทำตอนเช้า
ทำโอ้ทำเฉพาะตอนเช้าครับ
ตอนเช้า
นี่กล้วยก็สวยเห็นไหมกล้วย
เป็นโรค
นี่ กล้วยน่าจะเป็นตายพลายเนาะ
ตายพราย
ตายพลายนะ เดี๋ยวลุงลุงต้อง
ฝรั่งไส้แดง
ฝรั่งมีฝรั่งด้วย
ฝรั่งไส้แดงที่มาจากงานเกษตร
มามาถ่ายรูปตรงนี้หน่อย
ฝรั่งไส้แดง
ถ่ายรูปที่สวนผักอยู่ จ้า ได้ไหม
อันนี้ก็ถั่วครับ
เขียว
ถั่วเขียวนะถั่วเขียวมันเริ่มออกลูก อืม ถั่วเขียวนะครับ
เขียวปลูกง่ายกว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลยหวานเนี่ยไถปลูก
หวานแล้วไถกลบแล้วก็ใส่
ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจ
ถั่ว ฝักเขียวฝั่งนู้นอะไรลุงอุ่น อ๋อนี่ก่อนเนาะ นี่ มีทุกอย่างเลยนี่ฟักฟักทอง อันนี้ฟักทอง
แตงไทย อืมแตงไทย
อันนี้แตงไทยเนาะ นี่แตงไทยก็มี
แตงไทยถ้ามันสุกมันจะหลุดเอง
อ๋อสุกหลุด
ถ้าถ้าเราเก็บไปไปบ่มมันไม่สุกนะ ต้องต้องหลุดเอง
อ๋อปล่อยให้ให้มันหลุดเอง
หลุดเองถ้าเราเก็บไปบ่มเสร็จเลยเหนียว
เหนียวเลยใช่ไหม
เหนียว
นี่นี่ลูกลูกอะไรนะลูกลูกนี่
เขาปักโทงเทง
ผักตรงเทงกินได้นะครับท่านผู้ชม
ได้เป็นยาอย่างดี
เนี่ย
เพราะยิ่งเขาปักยอล
อันนี้ยังน่าจะยังไม่สุกนะ
ติดปักยอล ปักโทงเทง
มันจะออก ถ้ายังไม่สุกมันจะออกขมๆ แต่ถ้าสุกมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนี่ฟักทองครับ แตงไทยนี่ปล่อยให้สุกจากขั้วเลยเนาะ
อ่าพอสุกก็
สุกจากขั้วมันก็จะหลุดนะ
อันนี้พรุ่งนี้น่าจะหลุดแล้วนี่
มีหลุดละ
นี่วันนี้ยังไม่หลุดพรุ่งนี้หลุดเลย
อืม
ไอ้พรุ่งนี้หลุดเลย
เยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมครับ หลุดก็มาเก็บ
แคนตะลุก
นะมีแคนตาลูปด้วย
แคนตะลุก
อ๋อแคนตาลูปอ่ะ นี่
นี่แค่
นี่แคนตาลูปก็มีอ่ะ ใช้พันธุ์อะไรหรือ
ตัวนี้คือในตลาด
ซื้อในตลาดเนาะนี่แคนตาลูปก็มีครับ
อันนี้ไม่ต้องตาย
อันนี้ก็แตงโมเหมือนกันนะตัวเยอะแยะเลยครับ
ต้นตาย
อ๋อ
ต้นลูกมันตาย
อ๋อต้น
ดินมันแห้งนะ
อืม
ก็เลยมันไม่ค่อยเก็บ เอาต้องเก็บเลยเนาะ
มัน เดี๋ยวไปดูของสวยๆแล้วกันเนาะ
อืมนี่อย่าตาย
แต่เต็มเลยนะดูหน่อย อยากกินแตงโมก็มาร้านนี้เนาะหน้าร้าน เดี๋ยวไปดูต้นสวยๆแตงโมครับ แต่ดินมันดีเนาะอุ่นเนาะ ดินสวยเนาะ นี่ดูแตงโมครับ
นี่
นี่โหกำลังสวยครับ ลูกจะโตนี่ประมาณกี่กี่เดือนนะลุง
อัตรามันสองเดือนห้าวัน
ฮะ
สองเดือนห้าวันได้เก็บ
สองเดือนสองเดือนห้าวันเนาะ
ได้เก็บอันนี้ยังไม่ถึง
นี่น่าจะเดือนกว่า
มันเดือนกว่า
เดือนกว่าดู
ประมาณเดือนยี่สิบวัน มันสองเดือนห้าวันทุกทันทีเลย
สุกทันทีใช่ นี่เยอะแยะเลยครับ อยู่ติดกับวัดเลยครับ
อันนี้ทำใจครบ
โอ้ทางนู้นนี่ไหมลูก
ไหน
ติดติดกับวัดไม่มีนะ
ไม่มีแค่นี้เองจบแค่นี้
เยอะแยะเลยครับ
ขอบคุณเนอ
เอาหุ่น
ขอบคุณขอบคุณผู้รักษา
รักษาครับหุ่นไล่กาครับหุ่นไล่กา
ถ้ามันมีคนนี้อีกากินหมด
อ๋อมันก็โผล่ถ้าถ้าไม่มีหุ่นกากิน
อีกากินหมด
โอ้นี่ นะจำไว้ฮะถ้าใครปลูกเอ่อแตงโมครับ ถ้าไม่มีหุ่นไล่กากากินหมดนะ นี่ลุงอุ่นบอกเลยฮะกากาไม่กล้ามาครับ นึกว่ามีคนดูมันดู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 ปลิวครับ ไม่งั้นกากินหมด มันอยู่ทางโน้นก็มีนะครับ ผลไล่กา
ฟักทองนี้
ฟักทองอ๋อฟังฟักทองใช่ไหม
มือฟักทอง
นี่แตงโมอ๋อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะลูกเนาะ แต่ก็มีลูกนะมีลูกนะครับ ลูกใหญ่ก็มีนะนะ
มันไม่สวยแต่มันก็มีลูกใหญ่
นั่นก็มีลูกใหญ่นะครับนั่น
แต่ปีปีที่แล้วไม่ใช่อย่างนี้นะสุดยอดเลย
ปีที่แล้วอย่างสวย
ปีนี้ปลูกช้า ไถตอนที่ปลูกรถไถเสีย
อ๋อ
ว่าจะไถอีกรอบหนึ่งใช้เวลานานรถกว่าจะซ่อมเสร็จแล้วดินแห้งเลยเอ้
แตงมันก็เลยไม่สวยเนาะ
เลย เลยมันจะตายได้ไงฝนตกก็งอก
นี่ดูถั่ว
ถ้าถ้ารีบปลูกอีก เดี๋ยว
โตเกียวครับยังงามเลยครับ
ปลูกเดียวเม็ด เม็ดสองกิโลสามารถทำได้ สิบเจ็ดกิโล
สองกิโลทำสามารถทำได้
สามสิบ
สามสิบเจ็ดกิโล
และก็ถั่วลิสงหนึ่งเม็ดเออหนึ่งกิโลได้สิบกิโล
ถั่วลิสง
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลทำได้สิบกิโลเนาะ
กิโลนั่นแหละ
นี่เนี่ย นี่ฟักทองครับ
เด็ดยอดให้มันโต
ฟักทองก็มีนะ
มันใหญ่แบบที่เราตัดออก อย่างนี้มันก็โต
อ๋อหมายความว่า คือคือตัดตัดยอดไปเนาะ
อันนี้มันมีอะไรมาแย่งมันมันก็โต
มันก็จะโต
ถ้าเราไม่ตัดไม่ค่อยโต
คือใครใครคิดว่าทำแล้วไม่โตก็
ตัดยอด
ตัดยอดออกครับลูกมันก็จะโต
มันก็จะโต
นี่ได้ความรู้อีกนะ นี่จะโตนะ
นี่คือเกียบแดง
เจี๊ยบกระเจี๊ยบ
อันนี้ถั่วลิสง
อ่าถั่วลิสงซ่อม คือปลูกได้เยอะแยะเลยครับถั่วลิสงถั่ว
นี่แตงไทยนี่แตงไทย
แตงไทยก็มีแตงไทยฝั่งนั้นนู้นนะ
อันนี้ก็ดีแทนทะลุอย่างนี้ครับ
แคนตาลูป
นี่แทนทะลุเยอะ
แคนตาลูปก็ยังมีด้วย แคนตาลูปก็พันซื้อจากตลาดเนี่ย
นี่จะซื้อลูกมา
เออซื้อจาก
ซื้อลูกมากินแล้วก็พาเอาเม็ด
ผ่าเม็ดนี่มันก็ปลูก
มันไม่โต เราซื้อเม็ดสำเร็จมันจะไม่ค่อยงอก
อืมมันต้องซื้อแบบเป็น
เออมันไม่ค่อยงอกผมปลูกไม่ค่อยงอก
มันต้องซื้อแบบพันธุ์ของเขาเนาะ
อืมมันไม่ค่อยงอก อืมตัวนี้ก็เนี่ยมันเทศก็ไม่ได้ดูแลลูกนิดเดียวปุ๊บแกเซ็ง
ปลูกแค่สิ่งก็ยังได้นะเนี่ย
อืมอืม
คนทำงานเนาะดูเต็มเลยครับ
อืม อืม จบรายการแล้ว ผักโขงเทง
ทงเทงกินได้นะเนี่ย
กินได้เอกว่าต้ม เป็นยาสมุนไพรอย่างดี
นี่ฮะ เรามาเยี่ยมครับ กับบรรยากาศ เต็มไปหมดนะเต็มไปหมด
น้ำพริกไปไหนไปก่อน
นี่สะเดาสะเดาครับ บ้านเขา
บ้านเขามีมะม่วงบ้านเราก็กระเดา
ขายดอกมะม่วง
กำลังเป็น
เดาครับ
เอาดอกมะม่วงเห็นหมด
อันนี้เนี่ย
อ๋อ
ที่เลย
มะม่วงป่า
อ๋อถ่ายนี่ถ่ายนี่อ่ะไออีกภาพหนึ่ง
กำลังจะโทรหายพวกนี้ไปรับน้อยมีรถ ม่วงป่า
<laughs>
พี่แตนเด็ดแล้วพี่แตนจับจริงด้วยเด็ดด้วยแล้ว
โอ้
เออ
อ๋ออยากกินด้วยเด็ดด้วย
หันมานี่ เออ
เอานะ
หันมามันจะ
<laughs> นี่นี่นี่
มันสมจริงหน่อย
อันนี้หน่อยต่ำหน่อย
อาราราเตรียม
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับแค่นี้เนาะนะครับยังไงเจอเจอกันนะครับกับคลิปใหม่กันแล้วกันครับ